ดูดีๆ หาด่วนรับซื้อเหรียญตราแผ่นดินชุดนี้ 5,000 บาท ใครมี ผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญตราแผ่นดินครับเป็นเหรียญตราแผ่นดินที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อมาในราคา 5,000 บาทครับใครที่อยากรู้นะครับว่าเหรียญตราแผ่นดินปี 2500 มันมีราคา 5,000 บาทยังไงรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดอยากรู้นะครับว่าเหรียญตราแผ่นดินมันมีราคายังไงรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านจะได้รู้นะว่าเฮ้ยเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ไอ้คุณแบงค์มารับซื้อนะอันนึงเนี่ยหลักพันบาทนะใครมีนะครับยินดีรับซื้อนะเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆหน่อยครับสวัสดีพี่ประยุทธ์นะฮะสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีพี่โซนะฮะเดี๋ยวขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงครับพี่น้องครับมาครับมาครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ประยุทธ์นะฮะสวัสดีพี่มนนะครับสวัสดีพี่ไพยนต์นะครับสวัสดีพี่มดตะนอยนะครับสวัสดีพี่สิริภพนะครับ FC จากนิวยอร์กนะฮะสวัสดีพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่นิทัศน์นะครับสวัสดีพี่ทองทัศน์นะครับสวัสดีพี่ราชนกใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับไปไปไปเรามาเริ่มดูกันดีกว่าวันนี้ไปเร็วนิดนึงเนาะวันนี้วันหยุดนะครับท่านใดนะครับที่เดินทางต่างจังหวัดนะก็ขอให้คุณพระคุณเจ้านะครับคุ้มครองนะให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับท่านใดที่อยู่กรุงเทพก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับพร้อมทำงานนะช่วงนี้โควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับพี่น้องยังไงก็ต้องขอฝาก FC ทุกท่านดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวตัวเองด้วยนะครับเพื่อมาดูผมรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้าครับ <laughs> แหมเข้ารายการได้นี่มันสุดยอด สวัสดีครับพี่มดต้นน้อยบอกว่าเช้านี้ครูแบงค์มาให้ความรู้อีกแล้วครับ ใช่ครับเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับ มามีอะไรให้เพื่อนๆดูครับ นี่มีนี่มาให้เพื่อนๆดูครับ นี่ วันเดียวครับเพื่อนๆมา2เหรียญเลยอีกอันนึงเป็นเหรียญเก่า ใครที่มีเหรียญ5บาทครับ ท่านใดมีเหรียญ5บาทอยู่ในกระเป๋าครับ หยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาดูครับนี่ฮะซื้อได้เกือบทุกวัน ผมหยิบมาเป็นเครื่องยืนยันกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อจริงนะเหรียญ5บาทฟังดีๆนะครับเหรียญ5บาทแลกเงิน 4,000 เหรียญ5บาทแลกเงิน 10,000 บาทใครที่มีเหรียญ5บาทอยู่ในกระเป๋าตั้งใจดูตามแบบที่ผมบอกครับ นี่คือเหรียญ5บาทที่มีราคาหน้าเหรียญ 4,000 ถึง 10,000 บาทท่านใดมีเหรียญ5บาทรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋าหยิบขึ้นมาดูครับ หยิบขึ้นมาดูครับเพราะเหรียญสุดท้ายที่ผมได้มา พี่วินท่านนี้บอกว่าผู้โดยสารหยิบมาจ่ายค่าวินในราคา15บาทฟังดีๆนะครับในราคา15บาทผู้โดยสารให้เหรียญ10มาเหรียญหนึ่งให้เหรียญ5มาเหรียญหนึ่งเหรียญ5พี่วินเขาได้ดูคลิปผมแล้วเหรียญ5ที่พี่วินเขาหาเป็นแบบที่ผมทำคลิปฟังดีๆนะครับเป็นแบบที่ผมทำคลิปจาก5บาทขายได้ฟังดีๆนะครับขายได้ 4,000 ถึง 10,000 บาทครับดูนะครับสังเกตตามแบบที่ผมบอกนะเหรียญ5บาทที่ขายได้นะครับฟังดีๆนะเหรียญ5บาทที่ขายได้ต้องเป็นปีนี้เท่านั้นครับปีพศ 2540 เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมปีพศ 2540 ใครมีเหรียญบาทแล้วเป็นปีพศนี้ไอ้เหรียญ5บาท แล้วเป็นปีพศนี้ครับคือปี 2540 ผมรับซื้อนะครับฟังดีๆนะผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 4,000 ถึง 10,000 บาทครับเป็นเหรียญที่หายากและพบเจอได้จริงครับดูครับนี่ดูนะฮะ capture ครับนี่คือเหรียญ5บาทปี 2540 ครับ capture ครับแบบนี้ 4,000 ถึง 10,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับลำดับต่อไปมีอะไรเพื่อนๆดูครับไหนๆก็หยิบเหรียญ5บาทปี 40 มาแล้วหยิบมาให้ทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะนี่ก็คือเหรียญ5บาทอีก1ปีครับอีก1ปีที่ขายได้ฟังดีๆนะครับราคาอาจจะไม่เท่ากับเหรียญ5บาทปี 40 ฟังดีๆนะครับราคาจะไม่เท่ากับเหรียญ5บาทปี 40 แต่ราคามากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าฟังดีๆนะครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้ ดูที่ปีฮะอันนี้เป็นปีพศ 2546 ใครมีปีนี้นะครับเหรียญหนึ่ง350 ถึงเหรียญละ700 บาทครับ capture ครับ capture นะครับรับเฉพาะ2ปีนะไม่มีดราม่านะครับใครดราม่ามาผมด่ากลับเลยนะรับเฉพาะปีพศ 2546 และปีพศ 2540 เท่านั้น ปีอื่นยังไม่มีราคานะครับ นี่ขนาดย้ำแล้วย้ำอีกฟังดีนะครับ นี่ขนาดย้ำแล้วย้ำอีก เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยยังไม่เข้าใจกันเลย ผมยังงงอยู่เลยครับมาครับ นี่ capture ครับลำดับต่อไปครับ มีนี่มาให้เพื่อนๆดูครับ เป็นธนบัตร 20 บาทครับ เป็นธนบัตร 20 บาทที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับ ผมทำคลิปให้กับเพื่อนๆ ผมไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆเนี่ย หลายรอบแล้วแต่เพื่อนๆไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจอยู่ ยังงงกันอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าหลายๆท่านงงอะไร ดูนะครับท่านใดนะครับ มีแบงค์20 บาทรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋าหยิบขึ้นมาครับ ท่านใดมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋าหยิบขึ้นมาครับรบกวนกด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับใครมีแบงค์20 บาทรุ่นนี้ฮะกด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีนะ ดูตามแบบที่ผมบอกนะครับ ขอดูเหรียญ5 บาท 40 และ 46 อีกครั้งนะครับ ตามใจ FC ครับ วันนี้ตามใจ FC ครับ ดูนะครับ นี่คือเหรียญ5 บาทปี 40 และปี 46 capture นะครับ capture ครับ แบบนี้หายากขายได้จริง ซ้าย 4,000 ถึง 10,000 ขวา 350 ถึง 700 บาทครับ คือเหรียญ5 บาทแบบนี้ครับ ใครมีนะฮะ ยินดีรับซื้อนะ นี่ครับ ไม่มีดราม่านะครับ มาครับ นี่คือธนบัตร 20 บาทครับ ธนบัตร 20 บาทรัชกาลที่ 9 ที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวัน แต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับ ใครมีนะครับ รบกวนกด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับ ท่านใดมีแบงค์20 บาทแบบนี้ รบกวนกด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับ ดูนะครับ พอพลิกกลับมาที่ด้านหลัง เห็นอะไรไหมเอ่ย ใครเห็นความผิดปกติมั่งครับ มีทุกสภาพนะ สภาพนี้ก็ใบ 1,000 กว่าบาท เก่ากว่านี้ก็ใบหนึ่งประมาณ 500 ถึง 1,000 นะฮะ ใครมีนะครับ ยินดีรับซื้อนะ ดูนะครับ สังเกตตามแบบที่ผมบอกนะ เดี๋ยวผมหาไม้ก่อน ไม้หายดูนะครับ แบงค์20 บาทรุ่นนี้ดูที่ตรงนี้ครับ จะมีเลขเกินมาอยู่ที่ด้านหลังดูนะครับ 20 บาทแบบนี้หายากและขายได้จริง ผมยินดีรับซื้อนะครับ ใครมีนะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งมานะ ดูนะครับ ดูที่ตรงนี้นะ CE นี่ครับจะมีเลขมาอยู่นี้ 7504527 ดูนะครับ แล้วมาดูที่ด้านหน้านะฮะ CE 4504527 เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เลขมันซึมมาอยู่ที่ด้านหลัง ล่างซ้ายนี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ด้านซ้าย ใครมีธนบัตรแล้วเลขซึมมาอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อนะครับ1ใบฟังดีๆนะ สภาพใหม่ใบละ 2,000 สภาพเก่าใบละ1,000ใบละ500ใบละ700มันมากกว่าทุกท่านนำธนบัตรใบนี้ไปใช้ฟังดีๆนะครับนำธนบัตรใบนี้ไปใช้ใครมีนะ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับ สามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะ แบบนี้หายากขายได้จริงครับ capture ครับ Capture แล้วกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับผมจะได้รู้นะว่าทุกท่านเดินทางไปพร้อมๆกับผมนะครับ ท่านใดนะครับ มีพระเครื่องพระบูชาอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ พระเครื่องพระของหลวงพ่อโสธรนะฮะนี่ครับ พระเลี่ยมทองนะครับ เหรียญของหลวงปู่โตนะครับ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะนี่ฮะหลวงปู่ทวดนะครับ พระของหลวงพ่อโสธรนะครับ พระกุพระเก่านะครับนี่ฮะตามหน้าจอเลยครับ ใครมีแบบนี้ ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับ นี่ฮะฝากอีกหนึ่งอย่างครับ นี่คือเหรียญจีนครับเหรียญจีนอยู่ในยุคในพลหยวนซื้อไข่แบบนี้ ยินดีรับซื้อยินดีรับเช่ายินดีจ่ายสด งดเชื่อเบื่อทวง จ่ายสดทุกอย่างครับ นี่คือแผนที่ครับมาครับ เรามาเข้าโรงเรียนกันดีกว่า นี่คือเหรียญ5สตางค์ครับ นี่คือเหรียญ5สตางค์ปี 2500 ครับเพื่อนๆดูครับ เป็นเหรียญที่ <coughs> ขออภัยนะครับ เป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆส่งไปรษณีย์มาขายฟังดีๆนะครับ เป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆส่งไปรษณีย์มาขาย3เหรียญรับเงินฟังดีๆนะครับ3เหรียญรับเงิน 5,000 บาท ดูดีๆนะครับ เหรียญ5สตางค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นเหรียญปลีกย่อยที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันสมัยก่อน ผมเชื่อครับ หลายๆท่านมีเหรียญตราแผ่นดินรุ่นนี้อยู่ที่บ้าน แต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับ บางบ้านเจอทีแล้วเป็นถุงเป็นถุงแบบไหน เป็นถุงแบบนี้ครับ เป็นถุงแบบนี้ครับเพื่อนๆถุงเนี้ยพันอันนี่ฮะบางบ้านเจอทีแล้วแบบนี้ ถ้าเจอเป็นแบบดีบุกแบบที่ผมกำลังตามหารวยเลยนะพันอันเนี่ย1,500,000นะเพื่อนๆดูครับ ใครที่มีเหรียญตราแผ่นดินดูสังเกตตามแบบที่ผมบอก นี่คือเหรียญ5สตางค์ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2500 ที่ผมบอกเพื่อนๆว่ามีราคาดูนะครับ ใครมีเหรียญ5สตางค์ตราแผ่นดินแบบนี้ดูนะ ถ้ามีแล้วเป็นเนื้อทองเหลืองราคาไม่แพง เหรียญทางด้านขวามือคือเหรียญ5สตางค์ปี 2500 เนื้อดีบุก เป็นเหรียญเนื้อดีบุกออกใช้เหมือนกันแต่ออกใช้น้อยกว่าทองเหลืองใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ รับซื้อแต่ดีบุกเท่านั้นนะครับ เหรียญแบบทองเหลืองยังไม่รับนะ กันดราม่านะครับ รับซื้อแต่แบบดีบุกเท่านั้นนะฮะเหรียญหนึ่งเหรียญ 2,500 เนี่ยรับซื้อนะครับ1เหรียญ 1,500 บาทถึงเหรียญละ 2,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับ ใครมีนะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะ แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้ รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ มาครับ capture ครับ capture ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคา ผมจะตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของท่านไม่มีราคา กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะลายมันเยอะจริงๆครับ ใครนะครับท่านใดนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัด อยากจะส่งของมาขายนะ สามารถส่งของมาขายผมได้นะครับ สามารถส่งมาทางเคอรี่ไปรษณีย์ขนส่งทุกชนิดเพียงทุกท่าน add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งของที่บ้านท่านมาประเมินราคา ท่านอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,700 ท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ